รอหน่อย
อีหน่อยนะ
นะ รอได้ไหม
หลังใจ
จากพี่ข้าวตูเรื่องและภาพ รออีกหน่อยนะ นี่ ในวันที่อากาศแจ่มใสแม่หนูพาลูกหนู5ตัวมาดูต้นไม้ที่กำลังออกผลลูกๆจ๊ะ ผลไม้นี้พอดีกับพวกเราทุกตัวแต่เราจะเก็บมากินได้ก็ต่อเมื่อผลสุกกลายเป็นสีแดงสดทั้งลูก เพราะฉะนั้นตอนนี้รออีกหน่อยนะจ๊ะ คุณแม่หนูบอก แล้วแม่ก็เดินกลับบ้านไป แต่เราลูกหนูยังคงเฝ้ามองผลไม้บนต้นอย่างสนอกสนใจ ดีจังมีผลไม้พอดีสำหรับเราทุกตัวเลย อยากให้เป็นสีแดงเร็วๆนะ รออีกหน่อยนะ แม่บอกว่ารออีกหน่อยนะ หลังจากนั้นลูกหนูก็มาเล่นใกล้ๆต้นไม้ทุกวันรอคอยว่าเมื่อไหร่ผลไม้จะสุกเสียที อยากให้ ผลไม้สุกกลายเป็นสีแดงเร็วๆจัง ตอนนี้ยังเป็นสีเขียวอยู่เลย อดทนรออีกหน่อยนะพวกเรา หลายวันผ่านไปลูกหนูยังคงป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆต้นไม้ ดูสิ เริ่มเปลี่ยนสีแล้วล่ะ นี่ กินได้หรือยังนะ น่ากินจังเลย ฉันอยากลองชิมแล้วสิ แต่แม่บอกว่าให้รออีกหน่อยนะ รอจนเป็นลูก สีแดงทั้งลูกก่อนนะ อยากเข้าไปดูใกล้ๆจังเลย
ใครพูด
นี่คนนี้ ฉันคิดอะไรออกแล้วล่ะ ไปเอาอะไรมา
วันได้
ลูกหนูชวนกัน กลับไปแบกบันไดแล้วกลับไปที่ต้นไม้อีกครั้ง นี่เราลูกหนูปีนขึ้นต้นไม้ใกล้ๆทำจมูกฟุดฟิต หอมหอมจังเลย หอมอย่างนี้ต้องอร่อยมากแน่เลย แต่แม่บอกว่าให้รออีกหน่อย รอจนเป็นสีแดงทั้งลูกก่อนนะ ฉันไม่อยากรอแล้วหอมขนาดนี้คงกินได้แล้วล่ะ ลูกหนูตัวอื่นๆ คิดตามแล้วพูดขึ้นว่า พวกเราก็รอไม่ไหวแล้ว
แม่ครับแม่ใครพูด
เอาก็ลูกหนู5ตัวนี้ไงพูดเนี่ย พวกเราก็รอไม่ไหวแล้วเหมือนกัน เก็บมากินกันเลยเถอะ ว่าแล้วลูกหนูก็เด็ดผลไม้มาแบ่งกัน ตัวละ1ลูก อ้ำจี๊ดเปรี้ยวไม่เห็นจะอร่อยเลย ลูกหนูโยนผลไม้ ที่ยังไม่สุกทิ้งไปแล้วกลับบ้านอย่างผิดหวัง ตอนนี้เหลือผลไม้บนต้น เพียง
ลูกเดียว
ลูกเดียว หลายวันผ่านไป นี่ หลายวันผ่านไปลูกเริ่มสีแดงนะ ผลไม้สุกสีแดงสดส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่ว แม่หนูถือตะกร้าเตรียมมาเก็บผลไม้ นี่ แม่หนู ลูกหนูที่ย่องตามมารีบวิ่งเข้ามาหาแม่หนูทันที เย่ผลไม้สุกหอมฟุ้งเลย พวกเราขอกินด้วยนะจ๊ะ พวกลูกเก็บผลไม้กินไปแล้วนี่จ๊ะ เพราะฉะนั้นลูกผลไม้ลูกนี้เป็นของแม่จ้ะแม่หนูบอก ดูเจ้าหนูทำไง เหล่าลูกหนูกลับบ้านอย่างเศร้าสร้อย พวกเราน่าจะรออีกหน่อยแบบที่แม่บอกนะ แต่เมื่อเปิดประตูบ้าน เปิดประตูเข้าไปในบ้าน เหล่าลูกหนูก็เห็นผลไม้ชิ้นเล็กเท่าๆกันวางอยู่บนโต๊ะ แม่กินทั้งหมดคงไม่อร่อยเท่ากินด้วยกันกับลูกหรอกจ้ะ ลูกหนูดีใจวิ่งเข้าไปหาแม่หนูทันที ขอบใจจ้ะแม่ ลูกหนูพูดขึ้น พร้อมกัน อ้ำรออีกหน่อย อร่อยจริงๆด้วยเนาะ
ไม่อร่อย
อร่อยมาก นี่ ขอบคุณครับ ทีเคปักอุทยานการเรียนรู้ เนี่ย